สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับที่จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction ตำนานยุทธภูตถังซานใน EP ที่201หรือตอนที่201นั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะก็จะเป็นการที่เราจะได้เห็นบททดสอบของอะไรนะชินรื่นเซียนใช่ไหมชื่อเขาอะถ้าเกิดผมพูดผิดก็ต้องขออภัยเนาะเพราะว่าชื่อของแบบตัวละครหลังๆนี่แม่งมันยากเหลือเกิน 3-4 ประโยคอะไรเงี้ย 3-4 พยางค์อะไรไม่ใช่ประโยคนั่นแหละโอเคซึ่ง คลิปนี้เองก็ต้องติดตามรับชมเนาะแล้วก็เรายังไม่รู้เลยว่าบททดสอบของถังซานมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันผ่านหรือยังหรือแบบมันเป็นถึงขั้นไหนอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าตอนที่แล้วเขาโชว์ให้เฉพาะฝั่งนู้นได้เห็นอย่างเดียวเนาะโอเคซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงก็ต้องติดตามรับชมนะผมก็จะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันดีกว่านะครับผม
ตอนที่201
โอเค นี่ก็ฝั่งถังซานแล้วเนาะ
อากาศรอบๆร้อนขึ้นเรื่อยๆ
โอ
อุณหภูมิแผดเผาพลังวิญญาณกำลังไหลออกจนหมด
้
หรือว่านี่คืออานุภาพที่เกิดจากอาวุธเทพ
อ๋อ ชอบเรื่องนี้อย่างหนึ่งที่แบบแม่งชอบเปรียบเทียบอะไรให้เห็นภาพแบบชัดเจนดีอะ ว่ามันยากลำบากขนาดไหนอะไรเงี้ย อืม โอ้โห มันยากเย็นเหลือเกิน โอ้
เพื่อกลับดินแดนให้ได้ในเร็ววัน
เนอะ
เพื่อต่อกรกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธ เพื่อคืนชีพเสียวอู
เป้าหมายมันเยอะ และชัดเจนในทางซานอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ๊ก็ลุ้นนะผมว่า
หลิงหลงยังช่วยหนุนพี่ได้ แต่ข้าทำอะไรไม่ได้เลย
เข้าใจมัน ไม่มี skill ช่วยเหลือแบบทางอ้อมหรือทางตรงอะไรเงี้ยเนาะ โอ้ย โอ้ถอยหลังก็ไม่ได้ถอยแล้วแม่ง ต้องเดินหน้าอย่างเดียวอ่ะ
หมดหนทางแล้วเหรอ ไม่ ข้าจะไม่ยอมแพ้แค่นี้นะ
โอ้ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ยิ่งนำแสงแห่งเทพสมุทรใส่เข้าไปมากคล้ายๆว่าน้ำหนักของตรีศูลเทพสมุทรก็ยิ่งเบาลงมากเท่านั้น
โอเคเข้าใจเข้าใจ
ใน6 การทดสอบก่อนหน้าถังซานสะสมความสัมพันธ์ได้ถึง70จาก100แสงแห่งเทพสมุทรที่ทรงพลังตอนนี้ช่วยได้อย่างมาก
อยู่ที่แสงกันด้วยเนาะ ถ้าไม่มีแสงก็คงยกไม่ขึ้นแล้วผมว่า โอ้ย มามามาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมา
พลังไหลออกเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่กลับดึงตรีศูลเทพสมุทรไม่ขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป
ตายพอดีอ่ะสงสารเอ้ยถ้างั้นอ่ะ อะไรอีกแล้วเนี่ย กอริลล่าหน้าไฟเหรอ
ถังซาน ท่านเทพสมุทรอาจจะชื่นชมเจ้ามาก แต่ถ้าอยากได้รับการยอมรับที่แท้จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เด็ดขาด เจ้ารู้หรือไม่
โอ้ ตัวจะแตกกันเนี่ย โอ้โหมันเปรียบเทียบให้เห็นแล้วอุปสรรคมันยากเย็นขนาดไหน โอเคแล้วก็ตัดมาฝั่งนี้นะ อ่ะตรงนี้แล้วจบประมาณตรงเนี้ยจำได้อยู่
เชียนเล่นเสีย ผ่านการทดสอบที่7แห่งทูตสวรรค์ได้รับการยอมรับจากดาบศักดิ์สิทธิ์ มอบรางวัลวงแหวนวิญญาณเทพประธาน1วง
โอ้ องค์ที่เก้าของเขาใช่ป่ะถ้างั้นอ่ะ
วงแหวนเทพประธานที่ทูตสวรรค์ประทานให้ทำให้พลังวิญญาณของข้าเพิ่มขึ้นถึงระดับ 92
เซียวเสีย
92อะเนาะ
ยินดีด้วยที่สำเร็จการทดสอบที่7ได้เป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ที่แท้จริง
ท่านปู่วางใจได้การทดสอบหลังจากนี้ข้าจะทำให้สำเร็จเช่นกันไม่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ที่แห่งนี้ช่วยเพิ่มผลการฝึกฝนของเจ้าได้รอบด้าน งั้นเจ้าก็ฝึกฝนอยู่ที่นี่ต่อ รอคอยการทดสอบที่8มาเยือนเถอะ
เจ้ายังไม่รู้จักตัวเองดีพอ
เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ภายในใจของเจ้ามีความปรารถนาที่แท้จริงอย่างหนึ่งฝังลึกอยู่
เฮ้ยเฮ้ย เกี่ยวกับถังซานด้วยเนาะ น่าสนใจนะเนี่ย อ่ะฮะอะไรเนี่ย โอ้ โอ้เสี่ยวอู้เหรอ
เสี่ยวอู อย่าสิ้นเปลืองจิตวิญญาณของเจ้า
พี่จิตวิญญาณของข้ารวมเป็นหนึ่งกับท่านนานแล้ว อีกอย่าง ท่านอยู่ในอันตรายข้านิ่งดูดายไม่ได้เด็ดขาด
เสี่ยวอูรอข้าอีกนิดนะข้าต้องคิดหาวิธีได้แน่เชื่อใจข้า
มา โอ้ตัวถังซานแน่แตกแน่ผมว่าถ้ามึงดึงไม่ได้เถอะ
การทดสอบของเทพสมุทรที่ผ่านมาไม่อาจใช้พลังอย่างบ้าบิ่นเพื่อเอาชนะได้การทดสอบที่7นี้ก็ไม่มีทางเป็นการทดสอบพลังอย่างเดียวแน่
อุ้ย
ไม่เพียงต้องดึงตรีศูลเทพสมุทรนี้ออกมา แต่ต้องได้รับการยอมรับด้วยได้รับการยอมรับจากตรีศูลเทพสมุทร
ใช่ มันยากตรงนี้เนี่ย
นี่ต่างหากคือประเด็นสำคัญ ในฐานะที่มันคืออาวุธ ที่ปกครองทั่วผืนสมุทรเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าอยากได้รับการยอมรับจำเป็นต้องเข้าใจเจตจำนงพลังแห่งมหาสมุทรเดิมทีก็เย็นชาและน่าหวาดกลัวเดาทางได้ยากอย่างยิ่ง มาอยู่ในมือของเขากลับเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนและยิ่งใหญ่
อืม
พลังของเทพสมุทร คงอยู่เพื่อปกป้อง
โอ้ขนลุกเลยนะไอ้ตรงออร่าเมื่อกี้มา เฮ้ย
ถังซานในที่สุดเจ้าก็เข้าใจเจตจำนงแล้ว
เอาเราบรรลุแล้วเว้ย โอ้
สมุดครอบเอกภพจะผสานเข้ากับตรีศูลเทพสมุทรแล้ว
อ๋อ มันดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเว้ยเฮ้ย อือหือ
ตรีศูลเทพสมุทร ขึ้นมาซะ
ยาวด้วยไงประเด็นโอ้ยแท่นพังแล้วเว้ย แอบคิดอยู่นะถ้าเกิดเราทำลายแท่นมันแล้วมัน <laughs> แล้วเรายกขึ้นมาอย่างเงี้ยได้ปะ โอ้ เหมือนเสาแล้วเสาส่งสัญญาณแล้วเนาะ โอ้
เสี่ยวซาน ใช่นั่นคือเสี่ยวซาน
นี่ก็คือพลังแห่งความศรัทธา
โอ้ยเอาละวะคารวะเว้ย
แสงเทวาแห่งตรีศูลปรากฏบนโลกอีกครั้งปลุกความเลื่อมใสที่มีต่อท่านเทพสมุทร
ขนลุกขนลุกจริงเนี่ย
ทุกสรรพสิ่งให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง
โอ้ เข้ามึงตาเหลียวต้องหลิวตาตามมันต้องคารวะตามปะ
สมุดครอบเอกภพเกี่ยวข้องกับเทพสมุทรยังไงกันแน่
เนียนๆหน่อย
ทุกอย่างที่พวกเราไปเชิญบนเกาะเทพสมุทร
มันเชื่อมโยงกันหมดอะ
ล้วนเกิดขึ้นจากมันงั้นเหรอ
เจ้าทำได้ดีมาก ดีกว่าข้าเมื่อครานั้นอีก
โอ้
การทดสอบและฝึกฝนจิตวิญญาณนี้มาจากประสบการณ์ของท่านเหรอ
เฮ้ย มันผ่านมาแล้ว ข้าในตอนนี้เป็นเพียงเศษซากวิญญาณเท่านั้น
โอ
หนทางในอนาคต
้
เจ้าต้องเผชิญด้วยตนเอง กลายเป็นเทพ เป็นแค่การเริ่มต้น ภายภาคหน้าเจ้ายังต้องเผชิญกับการเลือกที่โหดร้ายยิ่งกว่า
เหรอ
ไม่ เจ้าโชคดีกว่าข้า
ตอนสมัยก่อน
หวังว่าอนาคต
เฮียน่าจะอยู่คนเดียว
เจ้าจะเดินไปได้ไกลยิ่งกว่า
สาธุ เขาบอกว่าแม่งถ้ามึงจะเริ่มเป็นเทพมันแค่จุดเริ่มต้น <laughs> มันรู้ระดับร้อยก็ยากนะ
ถังซาน ผ่านการทดสอบที่7ของเทพสมุทร
มา
ความสัมพันธ์ใกล้ชิดเพิ่มขึ้น15จาก 100ได้รับการยอมรับจากตรีศูนย์เทพสมุทรมีอำนาจใช้ตรีศูนย์เทพสมุทร
โอเคตอนนี้ก็ 85เลย โอ้
ผลรวมความสัมพันธ์ใกล้ชิด85จาก100เสียวอู่ เคียงข้างผ่านการทดสอบที่7ของเทพสมุทรรางวัลทบขึ้นอีก
โอเค เฮ้ย ตาบอดข้างหนึ่งว่ะตัวเนี้ย มันน่าจะรับรู้ได้ว่าแบบมีเทพหรือว่าแบบอะไรร่างทรงคนใหม่อะไรเงี้ย โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะซึ่งก็สนุกดีนะตอนเนี้ยเราก็จะได้เห็นแบบ การทดสอบของถังซานที่ว่าแบบแม่งมันยากเย็นขนาดไหนนะมันถ้าเทียบกับไอเชนเรื่องเซียงมันยากมันก็ยากเหมือนกันแต่มันยากคนละแบบคือถังซานถ้ามึงพลาดช็อตเนี่ยมึงอาจจะตายได้เลยเงี้ย ส่วนฝั่งนู้นถ้าพลาดตรงนู้นไปก็คืออาจจะโดนความมืดควบคุมจิตใจแล้วแบบแม่งไม่สามารถกลับเป็นตัวของตัวเองได้อะไรเงี้ยมันก็ยากคนละแบบเนาะของเงี้ยนะนั่นแหละ แต่ของถังซานมันจะมีความกดดันที่มันอาจจะสูงกว่าหลายๆอย่างเพราะว่าแบบ มันอันเนี้ยเนาะมันเป็น จุกโดยตรงจากเทพอันนี้ด้วยอย่างเงี้ยมันก็ความเครียดเลยดึงอาวุธเทพมาอีกอะไรเงี้ยมันยากตอนดึงก็แหละของเนี้ย นั่นแหละส่วนเอชินเรนเซียนเนี่ยมันยากตรงที่แบบ ตรงทดสอบตรงนั้นแต่ดึงอาวุธไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ตรงทดสอบเป็นก็ยากเอาการอยู่นะเพราะมันต้องเข้าใจบรรลุจิตใจอะไรของมันอะไรเงี้ยนะก็ว่ากันไปโอเคซึ่งตอนนี้ก็ดึงอาวุธออกมาได้สำเร็จแล้วสรุปเนาะ นั่นแหละแล้วก็ตอนท้ายคลิปเหมือนไอ้ตัวแสนปีว่าที่แบบถังซานสู้กับมันตอนแรกๆเหมือนจะรับรู้ได้ว่าแบบ เฮ้ยเฮ้ยแม่งมีคนที่แบบแม่งได้พลังหานี่มาอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะเป็นทำนองแนวแถวนี้แต่แถวนี้บ้าอะไรแนวนี้โอเคซึ่งคลิปนี้คงมีประมาณเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะสำหรับนี่ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
往前走，黑夜白昼不停留。